สวัสดีครับ เราก็มาดูซีรีส์นะฮะ กระเป๋าเอ่อกระเป๋ารีไซเคิลต่อนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็จะมาดูว่า แบบลายดีไซน์ไหนที่มันขายดีนะฮะ แต่ก็เราต้องการกำลังใจนะฮะ รู้สึกว่าล่าสุดนี่แต่ว่าจริงๆ คลิปมันเพิ่งอัพแหละนะ ผมก็อาจจะ ทุรนทุรายเกินไปนะฮะ คอมเมนต์รู้สึกมันหย่อนฮะ หลังๆนี่คอมเมนต์เริ่มมาแล้วยังไงฝากเพื่อนๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า รายละเอียดดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะฮะสำหรับคอร์ส แล้วก็เพิ่มเพื่อนมาคุยกับเราได้หากคุณสนใจนะครับ ไม่เสียเงิน ค่าโทรศัพท์นะครับเนี่ยเพิ่มเพื่อนไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ อ่ะ ต่อมาเลยนะฮะ คือถ้าเรามา search หาใน eBay นะครับ เหมือนหา tote ไอ้ grocery bag อะไรประมาณนี้นะครับ ประเด็นคือเขาจะไม่เรียงถูกไหมอ่า แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะดูเขียวมันไม่ได้เพราะมันออกเป็นทีละชิ้นอ่ะสมมติถ้าจะดูแบบที่ขายดีใน eBay เนี่ยคุณต้องเอา sold item ออกครับ แล้วก็หาสินค้าที่โซเยอะๆ ซึ่งเนี่ยมันก็ไม่มีแบบที่มันแบบ ขายซับขายซ้อนขายซ้ำได้เลยนะ ถ้าเกิดขายซ้ำเนี่ยมันจะมี มันจะมีศัพท์อย่างเงี้ย นะครับไอโฟน เนี่ยมันจะมีบอกว่าเนี่ยกี่โซเห็นไหมพันเก้าร้อยโซอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสิบเจ็ดโซสิบเจ็ดบวกอ่ะแต่ tote bag มันไม่มี นะฮะ grocery bag อะไรพวกนี้มันไม่มีบอกว่าขายได้เยอะ เออเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะครับ เครื่องมือบน eBay ครับ ตัวนี้มันไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะมาดูที่ Amazon กัน ซึ่ง Amazon เนี่ยเขาจะเรียงสินค้าขายดีจาก ranking นะครับอ่า เพราะฉะนั้นผมก็จะมา search ดูเลยว่า rank อะไรเนี่ยที่มันน้อยนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ตั้งโอ้แต่ว่าเดี๋ยวนะ tote bag ผมว่ามันไปหมวดอื่นได้อีกนะ อาจจะเป็นออฟฟิศก็ได้นะฮะ pet supply ก็ได้ สปอร์ตก็ได้เอ่อ pool home ก็เป็นไปได้ household ก็เป็นไปได้ clothing ก็เป็นไปได้อ่า beauty ไม่ใช่ auto art ไม่ art craft ก็เป็นไปได้อ่ะ จัดไปเป็นไปได้หลายหมวดมาก แล้วเราจะดูว่า แล้ว tote bag ที่ rank น้อยๆ rank เลขดีๆเนี่ย มันคือแบบเป็นเป็นเป็นไอ้ไม่ใช่ tote bag พูดผิด grocery นะฮะ grocery bag เนี่ยกระเป๋าที่แบบว่าแบบสามารถที่จะ recycle แต่จริงๆ ถ้าศัพท์ recycle มันจะมีคำหนึ่งนะ ก็คือ เนี่ยฮะ resu เอ่อ reusable grocery bag นะครับ พูดยากไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยเรา อ่ะ ใบที่ rank นะฮะ อันดับหนึ่งร้อยสองเลยนะครับ นี่นะฮะ ผมว่าดีไซน์เรียบหรูนะ ดีไซน์เรียบหรูนะครับ แต่ประเด็นนี้เขาขายแพ็คนะ เออ อ่า ก็เป็นไอเดียแล้วนะครับ นี่เป็นไอเดียเลยว่าเนี่ยคุณพูดอย่างนี้พูดตรงๆนะ อ๋อ นี่มีมีศัพท์ด้วยนี่ นี่เขาโชว์การเย็บนะฮะเฮ้ยนี่ใส่น้ำนี่นี่ต้องคิดถึงเรื่องนี้เลยนะฮะ ต้องหูต้องหนักต้องไม่ขาดนะ หูไม่ขาดนะ สามารถที่จะใส่น้ำนี่ต้อง present อย่างนี้เลยครับ นี่แล้วเพื่อนๆก็จะขายได้นะฮะ เออ แต่เนี่ยขายแพ็คไปเลยนะครับ เขาขายแพ็คห้าแพ็คสิบสองแพ็คยี่สิบสี่เลยนะครับ ถ้าแพ็คห้าก็อยู่ที่สิบสามดอลลาร์นะครับ นี่เขาโชว์ความรักโลกไง นี่ผ้าอะไรเนี่ย มันก็จะมี cotton ใช่ไหม cotton นะครับ cotton อ่ะ นี่คือแบบแรกนะครับ ranking อยู่อันดับเท่าไหร่นะฮะทำเงินไปเท่าไหร่นะครับ อ๋อ นี่เขาก็มีภาพอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยเนี่ย camping ก็ได้ช่วงนี้อเมริกาเทรนด์ camping กำลังมานะฮะอ่ะตัวอักษรก็ได้ถ้าใครวาดรูปสวย A B C D อะไรก็ว่าไปเลย อันนี้ก็ออกแนวแบบพูดตรงๆ ถ้าเป็นสีแบบนี้ก็ออกแนวแบบเพศที่สามนะครับ หรือสีไม่ครบป่ะไม่รู้ แต่นี่มันมันมาจากคำว่าอะไรอะ craftful อะไรสักอย่าง อันนี้ก็หารูปสัตว์ Home Sweet Home อุ้ยศัพท์นี้ไม่ไม่ลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ ภูเขานี้คุ้นๆนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ นี่ก็กวางใช่ไหมอ่า แว่นตาอะไรอย่างนี้นะครับแต่แบบนี้ใช้ยากอยู่เหมือนกันนะ แต่นี่เขาโชว์ไม่มีแบบนะ อ่ะ rank อยู่ที่เท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะฮะ ในเครื่องมือนี่ผมบอกแล้วนะ มันจะมีการคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ในเครื่องมือนี่ร้อยสองอันนี้ร้อยสี่สิบสามเพราะฉะนั้นเราจะลองไปดูซิว่าเอ่อ ranking ร้อยสี่สิบสามนะครับ ในหมวดอะไร ในหมวด เฮ้ย เลื่อนไปทำไมถูกแล้ว Kitchen Dining นะครับร้อยสี่สิบสามนะครับ ในหมวด Kitchen Dining ขายดีแค่ไหนนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าใบฮะ ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะฮะ ตัวในโปรแกรมนี้เขาคิดจากร้อยสองนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ อืม อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ ผมว่าดีไซน์มันจะคล้ายๆกันนะ นี่อ่ะเห็นไหมอันนี้ออกแนว อุ้ย ออก อันนี้ออกแนวเป็นถุงพลาสติกปะนะครับ ไม่ใช่ cotton นะ เมื่อกี้ cotton นะไอ้นี้มาจากอะไรวะ ชิปปิ้ง ไม่ ผ้าอะไรสักอย่างนึงอะแต่ผ้าไม่ใช่พลาสติกแล้ว lightweight เบานะครับ น่าจะดีไซน์พับได้นะ เนี่ยนี่เขาขายกระเป๋าพวกนี้คุณต้อง present อย่างนี้เลยนะ เขาจะได้รู้เลยว่า เออ มันจะใส่ได้แค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะครับนางแบบมาสวยเลย นะฮะซักได้ด้วย eco friendly นะฮะ อ่า ไม่ตัดต้นไม้ไม่มี pollution นี่โชว์คนรักโลกนะฮะ เห็นไหมที่ผมบอกเลยเนี่ย มันสามารถที่จะ อันนี้เป็นวิธีพับให้มันเหลือแค่นี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับที่โอ้ขายดีจนสต็อกหมดเลยนะ อ่ะ นี่ก็เป็นแบบนะ นี่เขาดีไซน์ให้เลย อันนี้คุณก็ต้องไปลองออกแบบดูนะครับ ให้มันสามารถที่จะพับได้เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะครับ อ่า นะ เดี๋ยวนี้ tote bag เขาก็จะทำอย่างนี้นะฮะ เนี่ย พอพับแล้วเนี่ยไซส์มันจะเท่ากับ iPhone เลย เห็นไหม นี่เขาเอา iPhone มาให้ดูเลยนะครับ นี่คือพับนะ เป็นกระเป๋าแบบพับนะครับ รักโลก มันต้องทำอย่างนี้ผมบอกเลยว่าขายดีแน่นอนนะครับ อ่า สองแบบแล้วนะ อันนี้ผมไม่การันตีสิบแบบแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบลาย โอ้โห มีนี่บ้านเราถนัดเลยเนี่ย ลายช้าง นะครับ เห็นไหม แล้วก็โอ้นี่ลายแบบ โอ้ นี่ลายรัก โอ้โห นี่คนรักรักสุนัขนะฮะ รักสุนัข แล้วก็ลายนี่ลายอะไรก็ไม่รู้ abstract ป่ะ ทำไมมาผมขึ้น อ๋อ มียูนิคอร์นนะครับ ก็สัตว์ทั้งนั้นเลยว่ะ ชุดนี้สัตว์ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นลายขายดีนะฮะ อ่า ไอ้นี้ก็ออกลายผู้หญิงนะฮะ ลายดอกไม้ มีทุกดอกเลยนะฮะ นี่ดูเลยเขาใช้ดอกอะไรกัน ใครรู้ว่าดอกอะไรก็ไปดูเอาเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยพวกนี้พวกขายดีนะ เออ กระเป๋าก็ลักษณะนี้ แต่นั่นแหละที่เขา นี่เขาจะ present โอ้เจ้าเดียวกันเลย ดูเดียวถ่ายแม่งเหมือนกันเลยแต่แม่งมันออกมาคนละแบบเหมือนคนละอะไรวะ คนละชุดอ่ะ เออ เห็นไหมมันเหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ อืมเมื่อกี้ออกสัตว์นี่เป็นลายออกดอกไม้ โหพี่นี่พี่เป็นเจ้าแห่ง tote bag เลยนะเนี่ย กินอยู่คนเดียวเลยอันนี้ลาย basic นะครับก็ลายปกตินะผมว่านะ แต่อันดับหนึ่งนี้ยังเป็นลายพื้นๆด้วยซ้ำไปนะครับ อ่ะนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะหวังว่าเป็นกำลังใจกับเราหน่อยนะครับชอบไม่ชอบยังไงนะฮะ คิดว่าอะไรดีอะไรไม่ดีก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจกับเรานะเราจะได้แก้ไขนะฮะสิ่งที่เราไม่ดีส่วนไหนที่ดีแล้วเราก็จะได้ประทับใจแล้วก็รู้ว่าคนชอบแบบนี้นะครับเราก็จะได้ทำต่อไปยังไงก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับช่อง oatonline ด้วยนะฮะแล้วก็คลิปนี้ใต้คลิปนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็ฝากติดตามนะฮะเรียนไม่เรียนไม่เป็นไรนะครับแต่ฝากติดตามช่องของ oatonline นะครับฝาก subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อนคนไหนสนใจเรียนก็ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องทางนี้นะฮะฝาก subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ